มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พ่อถูกบุตรสาวฟ้องไล่หลังไว้ใจยกที่ดินให้ค่ะ วันที่ 20 มกราคม 2565 ได้รับเรื่องร้องทุกข์จากนายจำนงอายุ 79 ปี ซึ่งพักอยู่บ้านในพื้นที่ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ บอกว่าตนเองพร้อมลูกสาว 4 คนได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากถูกลูกสาวคนที่ 5 ฟ้องไล่ที่อยู่อาศัยค่ะ นายจำนงกล่าวว่าตนเองแต่งงานกับนางวง เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2505 มีลูกด้วยกัน 6 คนนะคะ ต่อมาได้ซื้อที่ดินเพิ่มเติมจากนางสร้อย อีก 6 ไร่ 2 งาน 90 ตารางวา โดยอาศัยอยู่กับบุตรทุกคนอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังดังกล่าวนะคะ กระทั่งลูกบางคนมีครอบครัวกันออกไป ต่อมาพ.ศ. 2540 ตนเองมีภรรยาใหม่1คน และอยู่กินด้วยกันโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส มีลูกด้วยกัน2คนค่ะ แต่ยังคงไปมาแล้วก็ดูแลนางวงแล้วก็ลูกทุกคนตลอดมานะคะ นายจำนงกล่าวว่ากระทั่งสงกรานต์ปี 2546 เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ ลูกทุกคนก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน นางวงเองได้ปรึกษากับตนว่า ตนเองมีลูกอีก2คนกับภรรยาใหม่ มีที่ดินอยู่แค่แปลงเดียว ลูกๆก็ปลูกบ้าน อยู่อาศัยในที่ดินแปลงนี้ อายุมากขึ้นจะมีปัญหาได้ ขอให้ตนเองแบ่งแยกโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินตามโฉนดเลขที่ 24670 ให้กับลูกทุกคนเท่าๆกัน จะได้มีปัญหาภายหลังค่ะ ซึ่งตนเองก็ตกลง พ่อยกที่ดินให้กับลูกสาวคนเล็กไปแบ่งแยกกรรมสิทธิ์ให้กับลูกทุกคนเท่าๆกัน กลับถูกฟ้องขับไล่ ช่วงเย็นวันสงกรานต์นั้น เรียกลูกทุกคนมาปรึกษากันตามที่ภรรยาบอก ขอให้พ่อแบ่งแยกโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินให้กับลูกทุกคน ซึ่งในเวลาดังกล่าว ลุงเองบอกว่ามีงานต้องทำหลายอย่าง ไม่มีเวลาดำเนินการแบ่งแยกให้ได้ จึงปรึกษากับลูกทุกคนว่าพ่อจะโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงดังกล่าว ใส่ชื่อนายสมพงษ์ซึ่งเป็นลูกชายคนโต กับนางนภาพรลูกสาวคนที่ 5 เอาไว้ เพื่อที่จะแบ่งแยกกรรมสิทธิ์ให้กับลูกทุกคนเท่าๆกัน ลูกทุกคนก็ตกลง นายจำนงกล่าวว่าแต่ว่านายสมพงษ์บอกกับตนและนางวงว่าต้องขับรถบรรทุก10 ล้อที่รับจ้างขนสินค้าทุกวัน จะกลับบ้านเดือนละ 2-3 วันเท่านั้น ไม่มีเวลาในการแบ่งแยกที่ดินให้กับพี่น้องทุกคน จึงเกรงว่าจะขัดแย้ง ตนขอให้โอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินใส่ชื่อของนางนภาพรซึ่งเป็นน้องสาวคนนี้ ซึ่งเป็นคนที่เรียนสูงกว่าพี่น้องทุกคน ให้ทำหน้าที่แบ่งแยกกรรมสิทธิ์ที่ดินให้กับน้องทุกคนได้สะดวกกว่า ซึ่งทุกคนก็ตกลงด้วย นายจำนงกล่าวว่าขณะนั้นทุกคนไว้ใจและเห็นดีด้วย ตนเองจึงนัดเวลาว่างเพื่อดำเนินการโอนที่ดินใส่ชื่อลูกสาวแทนตามที่ตกลงกันเอาไว้ ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดปราจีนบุรี สาขากบินทร์บุรี ซึ่งได้มีการโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินตามโฉนดที่ดินวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2547 นายจำนงกล่าวว่าต่อมาตนเองเพิ่งทราบเมื่อไปถ่ายรองรับเอกสารร10ในการแจ้งโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน ขณะนั้นนางวันเพ็ญลูกสาวคนที่ 3 ได้ปลูกบ้านอยู่ในที่ดินแปลงดังกล่าวแล้ว และตนได้ปลูกบ้านให้นายภูสิทธิ์ลูกชายคนที่2และบ้านลูกที่เหลือก็ปลูกอยู่ในที่ที่ซื้อเพิ่มจากนางสร้อย ตนเองนัดวันเวลาเพื่อโอนโฉนดที่ดินแปลงดังกล่าว ใส่ชื่อลูกสาวคนที่ 5 เอาไว้ เพื่อทำหน้าที่แบ่งแยกกรรมสิทธิ์ให้แก่พี่น้องทุกคน ตามที่ตกลงกัน ณ สำนักงานที่ดินจังหวัดปราจีนบุรี สาขากบินทร์บุรี ได้มีการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินตามโฉนดที่ดินให้จำเลยที่มีชื่อเป็นเจ้าของแทนบิดา ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 47 ต่อมาทุกคนได้ทวงถามนางนภาพรทุกครั้งที่กลับมาเยี่ยมบ้าน ได้รับคำตอบว่าไม่ว่างให้อยู่กันไปก่อน ลูกทุกคนไม่ว่าอะไรเพราะเห็นว่าเป็นพี่น้องพ่อแม่เดียวกัน และพ่อแม่ก็ยังมีชีวิตอยู่ กระทั่งนายสมพงษ์เสีย พี่น้องทุกคนก็ทวงถามนางนภาพรซึ่งได้รับคำตอบว่ายังไม่ว่างให้อยู่ไปก่อน ปี 2563 ถามถึงเรื่องที่ดินที่แบ่งแยกให้พี่น้องทุกคน จะแบ่งแยกอย่างไร นางนภาพรบอกว่ายังไม่ว่าง ลุงบอกว่าลูกสาวว่าขอให้แบ่งกันให้เสร็จตามที่ตกลง ถ้าไม่ว่างก็มอบอำนาจให้พ่อทำหน้าที่แบ่งแยกให้ก็ได้ นางนภาพรเองก็ไม่ตอบค่ะ นายจำนงกล่าวว่าปลายปี 2563 มีทนายความมาดูที่ดิน การสอบถามทราบว่านางนภาพรมอบหมายให้ทนายมาดูที่ดิน ตนได้พาลูกๆมาพบแล้วก็ร้องกับพนักงานอัยการฝ่ายช่วยเหลือทางด้านกฎหมาย ให้แก่ประชาชนเพื่อช่วยไกล่เกลี่ย นางนภาพรได้ปฏิเสธมาเจรจาไกล่เกลี่ย ได้ให้ทนายดำเนินการไปตามกฎหมาย โดยทางนางนภาพรได้ให้พี่น้องที่ปลูกบ้าน อยู่ในพื้นที่ทำสัญญาเช่าอยู่อาศัย ตามความต้องการของนางนภาพร หากไม่ทำการเช่าพื้นที่อยู่จะทำการฟ้องไล่ออกจากพื้นที่ดังกล่าว และเป็นที่ของนางนภาพรอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นายจำนงกล่าวว่าตนเองแล้วก็ลูกทุกคนรวมไปถึงครอบครัวนั้นครอบครองที่ดินดังกล่าวมาตลอด ใช้เป็นที่อยู่อาศัย จากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยากจะฝากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์ หากถูกไล่ก็จะถือว่าเป็นเวรกรรมที่ตนแล้วก็ลูกต้องเผชิญ ทั้งนี้ตนเองอาการไม่สู้ดีนัก หากไล่ไม่รู้ว่าลูกๆจะไปอยู่ที่ไหน แค้นใจที่ลูกสาวทำแบบนี้หลงไว้ใจมาโดยตลอด ลูกสาวไม่เคยหันหน้ามาคุยและพูดความจริงให้พ่อกับแม่และพี่น้องได้รับทราบเลย อย่างไรก็ตามขอให้ครอบครัวนี้ได้รับความเป็นธรรมกันทุกคนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ